สวัสดีครับเพื่อนๆที่ชอบตกปลาแล้วก็ชอบเล่นเรือนะครับ ผมน้าฟิล์มเมียหน่ายนะครับ วันนี้ก็ มารีวิวมอเตอร์ไกด์ ของค่าย mpoma นะครับ นี่ฮะ ครับตัวนี้วัสดุคือดีมากนะครับ วัสดุดีนะครับ ตัวนี้จะมี สามสิบห้า ปอนด์นะครับ สามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า ปอนด์นะครับ วัสดุดีนะครับ วัสดุดี handle นี่ฮะคอ คอพับได้นะครับ handle ยืดได้หดได้นะครับ ชักเข้าชักออกได้นะครับ แต่อย่าชักบ่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะแตกนะครับ ไกด์ไม่แตกนะครับ คนจะแตกก่อนนะครับ นะครับนี่ฮะมี ตัวปรับ ตัวปรับไว้ปรับปรับคอมันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เอาไว้ ชักขึ้นชักลงนะครับ ชักขึ้นชักลงปรับระดับ ระดับความลึก นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้พับ พับพับมอเตอร์ไกด์นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่าย ราคาก็ ราคาก็ ราคานี้ผมกล้าพูดเลยว่าดีกว่าไปหาซื้อมือสองนะครับ บอกเลย ดีกว่าไปซื้อมือสองมาซ่อมมา อะไรก็ไม่รู้นะครับ ซื้อมือหนึ่งจบกว่านะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีประกันให้ อ่าหนึ่งปีนะครับ ซื้อมือหนึ่งจบกว่านะครับ สามตัวสามสิบห้าปอนด์เนี่ย สามสิบห้าปอนด์นี่คือราคาเท่าเท่ามือสองเลยนะ ดีกว่าไปซื้อมือสองนะจะบอกให้ ซื้อมือหนึ่งเลยเนี่ย สามสิบห้าปอนด์ผมขายอยู่สี่พันเก้า สี่พันเก้าราคานี้ผมส่งให้ฟรีนะ ส่งด่วนฟรีเลยนะครับ สามสิบห้าปอนด์สี่พันเก้า สี่สิบห้าปอนด์ห้าพันห้าพร้อมส่งเลยนะครับ สี่สิบห้าปอนด์ห้าพันห้านะครับ พร้อมส่งแล้วก็มีเอ่อห้าสิบห้าปอนด์นะครับ ห้าสิบห้าปอนด์นี้เอ่อหก หกพันห้าพร้อมส่งด่วนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบพัดกันนะครับ ใบพัด ใบพัดตัวสี่สิบห้ากับห้าสิบห้าจะเป็น ใบสาม สาม สามก้านนะครับ ส่วนตัวสามสิบห้าปอนด์จะเป็นใบสองก้านนะครับ เนี่ยวัสดุเขาวัสดุของเขาค่อนข้างที่จะดี ถือว่าทำว่าถือว่าทำมาดีนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็มีประกันให้หนึ่งปีนะครับ มีห้าเกียร์นะครับ ห้าเกียร์เดินหน้านะครับ สองเกียร์ถอยหลังนะครับ โอ้ใช้งาน โอ้ประหยัดเลยนะครับ ประหยัด โคตรแม่นะครับ ตัวนี้ครับ ถามว่าใช้แบตเตอรี่กี่แอมป์แบตเตอรี่ผมแนะนำเป็นเอ่อแปดสิบแอมป์นะครับแปดสิบแอมป์น่าจะดีกว่านะครับแล้วก็แนะนำเป็นแบตเตอรี่ใหม่เลยนะครับเพราะแบตเตอรี่มือสองผมไม่อยากจะแนะนำลูกค้าให้ซื้อนะครับ ถ้าเกิดซื้อผมแนะนำซื้อเอ่อเก็บทีเดียวไปเลยนะครับซื้อคือซื้อแบตใหม่ไปเลยนะครับ มือสองนี่ผมไม่แนะนำ บางคนซื้อไปนะครับโอ้ยทำไมไกด์ไม่ทนเลยแป๊บเดียวแบตหมด เพราะว่าคุณน่ะใช้แบตแบตมือสองนะครับ แบตมือสองคือมันเก็บไฟไม่อยู่นะครับบอกเลยนะครับ คือซื้อแบตมือหนึ่งดีกว่านะครับ เจ็บนิดหน่อยแต่มันจบนะครับไม่เสียหัวนะครับ อันนี้คือเป็นก็เป็นการแนะนำเบื้องต้นนะครับ ในการใช้ เลือกซื้อมอเตอร์ไกด์นะครับ ถามว่าประหยัดแบตไหมตัวนี้ประหยัดนะครับ บอกเลยว่าประหยัดสวิตช์สวิตช์ทำมาดีนะครับ ข้างในประหยัดนะครับประหยัดมากนะครับ ประหยัดหรือว่าไม่ประหยัดก็ขึ้นอยู่ที่เราใช้ด้วยนะครับบางคนเอาไปใช้แบบโอ้โหเน้นเกียร์ห้าแม่งทั้งวันเลยนะครับ ถ้าเน้นเกียร์ห้านี่ผมให้ไม่เกิน หกเจ็ด ชั่วโมงห้าชั่วโมงก็หมดแล้ว หมดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้า เดินเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเนี่ยค่อยๆเดินไปเนี่ย วันหนึ่งก็ไม่หมดนะครับแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับบางทีสองวันเหลือนะครับ สองวันเหลือนะครับเดินเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเนี่ย ถ้าเกิดไม่เค้นมันมากนะ สองวันอยู่นะครับเดินสามเกียร์เนี่ยอยู่แน่นอนนะครับยังไงก็อยู่นะครับ โอเคตัวนี้ก็มีประกันให้หนึ่งปีนะครับนะครับ จะหาเหี่ยวแล้วก็ช่างนะครับประกันหนึ่งปีนะครับขอแค่อย่าตกน้ำพอนะครับ ตกน้ำตกน้ำหรือว่าแกะเองซ่อมเองเนี่ยคือหมดประกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไกด์มีปัญหาเนี่ยสามารถ ให้ส่งให้บริษัทซ่อมได้นะครับ อ่านะครับ อะไหล่ไม่แพงนะครับอะไหล่คือแบบถูกมากนะครับบางตัวอะไหล่หลักสิบนะครับ สวิตช์นี่ก็ตัวหนึ่งไม่กี่ร้อยนะครับ สวิตช์นี่คือหลักหลักไม่กี่ร้อยนะครับประมาณห้าร้อยกว่าบาท สวิตช์มันนะฮะ ในราคาประกันนะครับ ถูกมากนะครับ แล้ววัสดุเขาดีมากเลยนะครับ วัสดุดีทนทนทานประหยัดแบตนะครับ ก้านก้านจะเป็นสแตนเลสนะครับ แข็งแรงนะครับเพื่อนๆ แข็งแรงมากนะครับวัสดุดีนะครับทุ่นอลูมิเนียมนะครับโอ้โห นะครับ ไม่รู้ว่าอลูหรือเปล่าอ่ะ แต่มันดูแข็งแรงนะครับ ผมก็ไม่เคยแกะดูเหมือนกันนะครับ สต็อกมีพร้อมส่งได้เลยนะครับ สายไฟก็สายไฟก็อย่างดีหน่อยนะครับ สายไฟเกรดเดียวกับเกรดเดียวกับพวกยี่ห้อดีๆหน่อยนะครับ เกรดเดียวกันนะครับ หน้าจอก็มีบอก วัดแบตเตอรี่นะครับ ทุกตัวนะครับ มีบอกทุกตัวนะครับ ก็ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ถามสั่งซื้อได้เลยนะครับ หรือ โทรสอบถามผมเลยก็ได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ห้า หก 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 เจ็ด สี่ เก้า นะครับ โทรหาได้เลยครับ ปรึกษาได้ถามได้นะครับ โอเคครับได้แล้วครับ อ่ะ ลืมลืมบอกอย่างหนึ่ง เอ่อ สามสิบห้า ปอนด์นี่เหมาะสำหรับเรือ ขนาด แปด ฟุตถึง สิบเอ็ด ฟุตนะครับ แปด ฟุตถึง สิบเอ็ด ฟุตนะครับ จะเป็นอลูมิเนียมหรือไฟเบอร์ก็ได้นะครับ สำหรับ สี่สิบห้า กับ ห้าสิบห้า ปอนด์นี่เหมาะสำหรับเรือ สิบเอ็ด ฟุตขึ้นไปนะครับ สิบเอ็ด ฟุตถึง สิบห้า ฟุตนะครับ ใช้ได้นะครับ เพราะกำ กำลังมันเหลือนะครับ สี่ สี่สิบห้า ปอนด์เนี่ย ถ้าเกิดเราเอาไปใส่ สิบเอ็ด ฟุตนะ โอ้โห โคตรประหยัดเลยนะครับ ประหยัดแบตนะ เพราะว่า เพราะว่ากำลังมันเหลือนะครับ แค่ แค่ลูกค้าเปิดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ย คือแบบไปฉิวนะครับ เพราะว่ากำลังมันค่อนข้างเยอะนะครับ กำลังมันเยอะ เรือ สิบเอ็ด ฟุต แบกของสัก สามร้อย กิโลเนี่ย โอ้ สบายเลยนะครับ ประหยัดแบต แต่ว่าถ้า ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเรือ เรือลูกค้าใหญ่ เรือลูกค้าใหญ่ แต่ว่า มอเตอร์ไกด์ตัวเล็กเนี่ย มันจะเป็นการแบกนะครับ แบกน้ำหนักนะครับ ทำให้มอเตอร์ไกด์นั้นสึก สึกเร็วนะครับ ไกด์นี่ไม่ใช่พระนะครับ คือสึก สึกหรอนะครับ นะครับ มันจะสึกหรอเร็วนะครับ นั่นแหละนะครับ คือถ้า ถ้า ถ้า ถ้าเกิด ถ้าเกิดเรือเราลำเล็กแต่ว่าใช้ ให้มันกำลังมันเพิ่มขึ้นมานิดนึงอ่ะ คือกำลังมันจะเหลือ แล้วมันจะทำให้เราประหยัด ประหยัดแบตเตอรี่ ประหยัดพลังงานนะครับ สามารถแบกของได้เยอะๆนะครับ ตัว ห้าสิบห้า ปอนด์เนี่ย โอ้โห โคตรดีเลย กว่า สิบเอ็ด ฟุต สิบสอง ฟุตนี่ โอ้โห แบตใช้สองวันยังไม่หมดนะครับ คือประหยัดแบบ สุดๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับ mpoma นะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็สั่งซื้อได้ที่ใครนะครับ แต่ที่แน่ที่ผมแน่นอนนะครับ มีขายนะครับ อ่ะ โอเค ส่วน เอ่อ ฝากไว้อย่างหนึ่ง ส่วนลูกค้าที่ไม่กล้าโอนตังค์นะครับ ผมมี ผม ผมเป็นร้านค้านะครับ ผมเป็นร้านค้านะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ขายมานับสิบปีแล้วครับ อ่า นะครับ เป็นร้านเล็กๆนะครับ ร้านเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ ร้านนิดเดียวนะครับ ก็ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะแปะ แปะลิงก์ไว้ใต้ ใต้ ใต้ ใต้โพสต์นะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่อง โซเชียลนะครับ แต่อยากขายนะครับ อยากขายนะครับ อ่ะ เพื่อนๆท่านใด สงสัยตรงไหนก็สอบถามไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ อ่ะ แต่เรามาดูอีกรอบนึงนะครับ นะครับ ตัวสาม สามสิบห้าปอนด์จะเป็นสองใบนะครับ สี่สิบห้ากับห้าสิบห้าจะเป็นสามใบนะครับ อ่ะโอเค ขอบคุณนะนะที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ